สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้คำสั่ง while ในภาษา PHP การใช้งานคำสั่ง while การทำงานของคำสั่ง while เป็นคำสั่งวนรอบ มีการตรวจสอบเงื่อนไขและทำงานตามคำสั่งที่กำหนดไว้ในโปรแกรม เมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ โปรแกรมจะหยุดทำงานและข้ามไปทำงานในคำสั่งถัดไป รูปแบบของการใช้งานคำสั่ง while while ในวงเล็บเงื่อนไข วงเล็บปีกกาเปิด กลุ่มคำสั่ง เซมิโคลอน วงเล็บปีกกาปิด จากผังงานจะมีการตรวจสอบเงื่อนไข ถ้าเป็นจริงจะวนรอบการทำงาน เมื่อตรวจสอบเงื่อนไขเป็นเท็จ จึงจะออกจากการทำงานและทำงานคำสั่งถัดไป ขั้นตอนการปฏิบัติ เปิดโปรแกรม Notepad พลัส พลัส เพื่อเขียนคำสั่ง เปิดเบราว์เซอร์ ณ ที่นี้ใช้ Google Chrome เพื่อแสดงผลลัพธ์ของคำสั่ง การใช้คำสั่ง while ณ ที่นี้เราต้องการให้แสดงค่าตัวเลขตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ห้า โดยใช้คำสั่ง while ตรวจสอบเงื่อนไข มีการทำงานและวนรอบ ตัวแปร number มีค่าเป็น หก เมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ จะทำในคำสั่งถัดไป คือให้แสดงผลว่าเสร็จสิ้น while loop เราเปิดโปรแกรม Notepad เพื่อเขียนคำสั่งโดยใช้แท็กของ PHP ในแถวที่ สอง echo คือสั่งให้พิมพ์การใช้คำสั่ง while loop ส่วนแถวที่ สาม และแถวที่ แปด เรายังไม่ให้โปรแกรมประมวลผล ผลลัพธ์ของการใช้คำสั่ง เราเปิดเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Google Chrome เมื่อบันทึกการทำงาน แล้วจะปรากฏการใช้คำสั่ง while loop เมื่อเอเราเปิดแท็กในบรรทัดที่ สาม กำหนดค่าตัวแปร number มีค่าเป็น หนึ่ง คำสั่ง while ตัวแปร number น้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้า สั่งให้พิมพ์ข้อความว่าตัวเลขคือตัวแปร number และในแถวที่ หก มีการเพิ่มค่า number ทีละ หนึ่ง เพิ่มขึ้นทีละ หนึ่ง ผลลัพธ์ของการทำงานของคำสั่งจะพิมพ์คำว่าการใช้คำสั่ง while loop เว้นบรรทัด ตัวเลขคือ number มีค่าเป็น หนึ่ง วนรอบการทำงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตัวแปร number มีค่าเป็น หก เมื่อตัวแปร number มีค่าเป็น หก ตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็นเท็จ จะออกจากคำสั่ง while โดยพิมพ์ข้อความในบรรทัดที่ แปด พิมพ์ข้อความ echo เสร็จสิ้น while loop ผลลัพธ์ของการทำงานของโปรแกรม เมื่อออกจากลูป while ก็จะพิมพ์ข้อความว่าเสร็จสิ้น while loop